สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับ วันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนต์ใหม่อีเวนต์ pick up เลหลังตัวละครเข้ามานะครับ เราไปดูกันนะครับว่ามีการ์ดอะไรเข้ามาบ้างนะ มีนะครับ EVO ชาชานะใช้กุญแจ 28 ชิ้น EVO สุดสาครใช้กุญแจ 25 ชิ้น EVO แอคเนทาใช้กุญแจ 25 ชิ้น EVO วัตซัมชุดแต่งงานใช้กุญแจ 23 ชิ้น EVO เพียวแซนดี้ใช้กุญแจ 20 ชิ้น EVO ฮุนใช้กุญแจ 20 ชิ้น EVO ผ้าไพมณีใช้กุญแจ 18 ชิ้น EVO โครใช้กุญแจ 18 ชิ้น EVO โดยอนใช้กุญแจ 18 ชิ้น EVO แบล็กแชมินใช้กุญแจ 15 ชิ้น EVO ฮอลัสใช้กุญแจ 15 ชิ้น EVO ราชินีฮิวดาเมซอนใช้กุญแจ 10 ชิ้น ในบรรดาการ์ดนี่ที่น่าสนใจก็สุดสาครนะครับ ถ้าใครยังไม่มีสุดสาครผมว่าสุดสาครน่ะน่าลงทุนนะครับ ลองลงมาก็ชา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  ลองลงมาอีกนะก็แอคเนทานะครับ คืออีเวนต์เนี่ยสามการ์ดนี่แหละที่น่าสนใจนะครับ มีสักตัวหนึ่งก็เล่นได้แล้วนะ costume นะครับ มี costume เข้ามาด้วย ถ้าสะสมกุญแจครบ 50 ชิ้น มีอะไรบ้างเนี่ย อัญมณี costume ราชามหาสมุทรสุดสาคร costume เปิดโอลิมปิกแน่เลยเนี่ย อัญมณี costume เจ้าหญิงแอคเนทา costume อะไรวะ ห่อไปสร้างแลนด์มาร์กไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ อัญมณี costume กะลาสีชมพูชาชา อัญมณี costume original ชาชา อัญมณี costume original วัตซัมชุดแต่งงาน มีเวอร์ชันที่ 1 กับเวอร์ชันที่2เลยนะ อัญมณี costume เจ้าหญิงแอคเนทาอ๋อ อันนี้ห่อไปสร้างแลนด์มาร์ค อันนี้ห่อไปสร้างแลนด์มาร์ค ส่วนในนี้ผมไม่แน่ใจนะ ไอ้คอร์ส2ของแอคเนทาเนี่ย อัญมณี costume original เพียวแซนดี้ อัญมณี costume original เพียวแซนดี้1กับแซนดี้2อ๋อ อัญมณี costume ราชามหาสมุทรสุดสาคร อัญมณี costume original หุ่นป้องกันขโมยมาเบิ้ลนี่ใครที่มีหุ่นแล้วยังไม่มี costume ป้องกันขโมยมาเบิ้ลจัดเลยครับ อัญมณี costume original หุ่น อัญมณี costume คริสต์มาสหุ่นนะ ส่วน 40 ชิ้นล่ะ 40 ชิ้นนี่ก็มีแบล็กแชมิน costume เซิร์ฟเฟอร์ฮอลัส มีเวอร์ชันที่ 1 กับเวอร์ชันที่ 2 เนาะ costume เพชรทิศผ้าไพมณี อัญมณี costume นักดาบโดยอนแห่งโชซอน อัญมณี costume original เพรสิเดนโคล อัญมณี costume original ฮิวดาเมซอน อัญมณี costume ผ้าไพมณี2 costume 2ของผ้าไพมณีเนี่ยป้องกันขโมยมาเบิ้ลนะ อัญมณี costume ผ้าไพมณี อันนี้คอส1ของผ้าไพเนี่ยน่าจะล็อกตัวนะครับ อัญมณี costume โนเบลโครว้าวใครอยากได้อะไรก็จัดเลยนะครับ ไปเราไปสุ่มหากันเลยดีกว่าผมมีเพชรอยู่ 20,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า 20,000 เนี่ย จะได้สักการ์ดไหม ผมอยากได้ ถ้าไม่สุดสาครก็ชาชานะถ้าได้ชาชาก็จะเอาชาชาแต่ถ้าเกิด ไม่ได้ก็จะเอาพวกสุดสาครหรือไม่ก็แอคเนทาอะไรก็ได้ขอให้มันได้อ่ะไป เริ่มเลยนะครับ สุ่มทีละ900เพชรนะ ดอกแรก S 3ใบเลยเฮ้ยอย่างนี้คือ อ๋อ ถ้าได้กุญแจมันจะเด้งหรือเปล่า ว้าวการ์ด S บวกกุญแจ2อันแล้วเนาะ อ้าวช่องการ์ดเต็ม ปั๊บถ้าได้กุญแจจะเด้งเปล่า1ดอกเป็น3ดอกนะ โอ้ double เลย5แม่มดจิ้งจอกขาวโอ้โห6ชีโร่โอ้ได้แต่การ์ดเก่าๆอ่ะ <laughs> ให้ตัวอีโวไหนได้ไหมเพื่อน นาเดียว้าวได้นาเดียด้วย ควีนอิซาเบล เฮ้ย พิงสเตลล่า เซียวลี่ เฮ้ยเราอยากได้กุญแจเพื่อน โอ้โหกุญแจไม่ออกเลย อย่างนี้กุญแจมา เฮ้ยอีโวผู้พิพากษาอนุบิส ว้าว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 ตัวอีโว <laughs> ตัวอีโวแรกแต่ก็เก่าแล้วปะ อีโวหุ่นอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะ กุญแจนะเท่าไหร่แล้ว กุญแจ กุญแจ เฮ้ย ดาร์คบูลูเบล เวล่าที่ถูกปลุกโอ้การ์ดเก่าแล้วนะ อ้าว ขอขายแป๊บหนึ่งนะ ฟาบ ฟาบ มา ครั้งสุดท้ายป่ะ กุญแจใช่ไหม อ้อ ตาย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 20,000ค่า จะได้สการ์ดไหมเนี่ย อีกอัพ ฮะ20,000ค่าได้แค่นี้เองเหรอ โอ้ได้11ชิ้นน่ะ ดวงสวยปะเนี่ย เอ้ยทุกคน 20,000 ได้แค่นี้เองอ่ะ ดวงไม่ดีเลยฉันน่ะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับขอบอกไว้ก่อนนะถ้าใคร จะใช้เพชรน่ะก็ระวังระวังหน่อยนะ เผื่ออีเวนต์ต่อไปอ่ะอาจจะเป็นการ์ดโหดเข้ามานะครับถ้าผมดูจากภารกิจเขาดาวเป็นรูปนกเนี่ย เป็นรูปนกเนี่ย มันน่าจะเป็นการ์ดที่มีนก การ์ดที่มีนกบินน่ะผมว่าน่าจะเป็นการ์ดไอ้นาลิแน่เลยเนี่ยนาลิหรือนาลีอะไร <laughs> ก็แล้วแต่จะเรียกอ่ะเนี่ย ผมว่าการ์ดนั้นน่าจะใกล้เข้าแล้วแน่เลยเนี่ย ถ้าใครชอบการ์ดตัวนั้นนะ ก็เก็บเพชรไว้รอดูก่อนนะครับก็เก็บเพชรไว้รอดูก่อนนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย